สำหรับข่าวจังหวัดขอนแก่นคุณชุไทยวงบุญมีนะครับส่งข่าวมาบอกว่าสกร.ขอนแก่น เสริมสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้เทิดพระเกียรติเจ้าฟ้านักอ่าน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดขอนแก่นจัดโครงการส่งเสริมการอ่านเพื่อเสริมสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้เทิดพระเกียรติเจ้าฟ้านักอ่าน เพื่อขับเคลื่อนการอ่านให้เกิดผลเป็นรูปธรรมส่งเสริมให้คนไทยมีนิสัยรักการอ่านรักการเรียนรู้นำความรู้ ที่ได้ไปพัฒนาทักษะการดำเนินชีวิตทักษะการประกอบอาชีพและพัฒนาประเทศชาติต่อไป เมื่อวันที่ 2 เมษายน 2567 ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดขอนแก่นรายงานว่าที่สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดขอนแก่นนายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานในการเปิดโครงการส่งเสริมการอ่านเพื่อการเสริมสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ของจังหวัดขอนแก่นนวัตกรรมแห่งการอ่านเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระขนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2567 โดยมีนายถาวรพลีดีผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดขอนแก่นพร้อมด้วยผู้บริหารสถานศึกษาครูและบุคลากร ของสกร.และภาคีเครือข่ายส่งเสริมการอ่านร่วมกิจกรรม นายถาวรพรีดีผู้อำนวยการ สำนักส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดขอนแก่นกล่าวว่าเมื่อวันที่ 2 เมษายน 2567 เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จ พระขนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งพระองค์ทรงได้รับการยกย่องเชิดชูว่าเป็นเจ้าฟ้านักอ่านโดยทรงให้ความสำคัญกับการอ่านและการรู้หนังสือในวันที่ 5 สิงหาคม 2552 คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้การอ่านเป็นวาระแห่งชาติและกำหนดให้วันที่ 2 เมษายนของทุกปีเป็นวันรักการอ่านเพื่อขับเคลื่อนการอ่านให้เกิดผลเป็นรูปธรรม และส่งเสริมให้คนไทยมีนิสัยรักการอ่านรักการเรียนรู้นำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาทักษะการดำเนินชีวิตทักษะการประกอบอาชีพและพัฒนาประเทศชาติต่อไปสำนักงานส่งเสริมการ เรียนรู้จังหวัดขอนแก่นและสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดขอนแก่นตลอดจนการ ภาคีเครือข่ายได้ร่วมกันขับเคลื่อนการอ่านในจังหวัดขอนแก่นให้เห็นผลเป็นรูปธรรมและเกิดประโยชน์ในที่สุดให้กับนักศึกษาและประชาชนในจังหวัดขอนแก่น โดยจัดโครงการส่งเสริมรักการอ่านเพื่อเสริมสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ของจังหวัดขอนแก่นสู่นวัตกรรมการอ่านเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระขนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพในวันที่ 2 เมษายน 2567 เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จ พระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 69 พรรษา ในวันที่ 2 เมษายน 2567 ปลูกจิตสำนึกเรื่องการอ่านและการเรียนรู้ให้นักเรียนนักศึกษาและประชาชนได้มีนิสัยในการรักการอ่าน และการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิต และส่งเสริมพัฒนาให้เกิดนวัตกรรมแห่งการอ่านอย่างยั่งยืน โดยมีกิจกรรมในการมอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติแก่เครือข่ายส่งเสริมการอ่านดีเด่น การจัดนิทรรศการและการประกวดนวัตกรรมแห่งส่งเสริมการอ่าน และการปล่อยคาราวานนวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน และการแสดงเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จ พระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ